อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ผู้ใช้บอกว่าต่อไฟเข้าผิดขั้วแล้วก็ช็อตฟิวส์ขาดใส่ฟิวส์ใหม่ก็ขาดอีกนะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ เราต้องแกะน็อตออกหมุนออกก่อนนะเพื่อนเอ๋ย จัดไปจัดไปหมุนน็อตออกมายังไม่หลุดยังไม่หลุดแล้วทำยังไงต่อโอ้ ต่อไปหมุนน็อตออกมาอีกนะครับมาดูเนี่ย3205นี่หรือเปล่านะเนี่ยมันต้องช็อตแน่ๆเลยเนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ฟิวดำปี้ๆเลย ที่น่าสงสัย1ตัว2ตัว3ตัว มีไดโอดมี MOSFET มาดูว่าตัวไหนมันจะเป็นตัวที่เสีย ตั้งมิเตอร์ไว้ที่เสียง ต้องหลบเสียงเจียนิดหน่อยก็เลยพูดได้สั้นๆแล้วเสียงเจียมาก็ลดลง วัดคร่อมตรง C นี่บวกลบเนี่ยต้องดังข้างหนึ่งไม่ดังข้างหนึ่ง เห็นไหมดังสองข้าง ตัวแล้วนะครับเป็น MOSFET 2ตัวนี้ที่ช็อตอยู่นะครับจะเอา3205นี่นะครับ3205นะครับใส่เข้าไปนะครับนะ แล้วเราก็มาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะใช้งานได้เลยหรือไม่ ทีนี้ก็เอา MOSFET ใส่เข้าไปนะครับ MOSFET มันเป็นเบอร์3205นะครับเพื่อนนะ จากขึ้นสองข้างแล้วเป็นขึ้นกี่ข้างแล้วทีนี้ ขึ้นข้าง ก็ลงมาแบบนี้โอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไป ไดโอดตัวนี้ดีอยู่ ฟิวส์เสียบ โอ้ยอยากค่อนข้างหลวมอยู่นะ เราลองดูหน่อยนะครับจะมีไฟออกมาให้ผมไหม มันจะเสียอยู่แค่นี้ไหมนะครับหรือว่ามันจะเสียอยู่ในส่วนของทางออกได้ด้วยไหมแต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่า เป็นในลักษณะของการต่อผิดขั้วแบบนี้ก็จะเสียทางด้านไฟต่ำ12 โวลต์นี่แหละ นะครับ เราเอา อะแดปเตอร์มาใส่ แล้วดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะทีนี้นะ นี่ก็จ่ายมา12 โวลต์นะครับจ่ายมา2 แอมป์แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวนี้นะ ได้จ่ายมาเยอะนะ ถ้าจ่ายมาเยอะแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดความผิดพลาดมามันจะควันอูดเอ้าเลย มีไฟเขียวขึ้นนั่นน่ะ สัมผัสมั่วไปหมดก็ไม่ได้ มันจะดูดเรา มีไฟนะครับนะ โอเคมีไฟนะประกอบเลยครับ เฮ็ดปลั๊กดีๆเนี่ย บ่ค้านเฮ็ด ต้องจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับผมครับ